วิญญาณนิพพาน วิญญาณนิพพาน ถ้าวิญญาณไม่นิพพาน วิญญาณก็จะไปอาศัยอยู่ในนรก ในสวรรค์ในพรหมโลกในยมโลก วิญญาณนิพพานก็ ไม่ต้องมีที่อาศัยไม่ต้องมีที่ตั้งไม่ต้องมีนิมิตไม่ต้องมีเครื่องหมาย วิญญาณนิพพานนะครับสิ้นสุดการ เวียนเกิดเวียนตายในภพภูมิต่างๆ นะครับไม่ว่ากามภพ รูปภพ อรูปภพ เพราะว่าวิญญาณนั้นไปอาศัยได้หมด แต่เมื่อวิญญาณนิพพานแล้วก็สิ้นสุดบทบาท การเป็น พระเอก การเป็นนางเอกการเป็น ผู้นำผู้ตาม การเป็นอะไรอะไรก็ตามตามที่โลกสมมุติหรือว่าธรรมสมมุติ วิญญาณนิพพานไม่เป็นอะไรกับอะไรนะครับวิญญาณนิพพานก็ดับนะครับดับสลายคลายนะครับตัวตนคลายความเกิดดับนะครับวิญญาณไม่เกิดไม่ดับ คลายความ วนเวียนไปภายนอกนะครับหรือว่าอยู่ภายในไม่มีนอกไม่มีในในวิญญาณ วิญญาณนิพพานนะครับก็ ไม่ต้องเกิดต้องตายกับ การอาศัยอิงอาศัย ใน สังขารนามรูปหรือว่าอายตนะผัสสะหรือว่าเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติความเกิดเก็บแก่แก่เจ็บตาย วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็สลายตัวตนไปก็วิญญาณนิพพาน วิญญาณนิพพานแล้วก็ อยู่อย่าง ไม่ต้องห่วงว่าจะตกนรกจะขึ้นสวรรค์นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะอยู่ไหนเพราะวิญญาณไม่อยู่แล้วนะครับ วิญญาณสลายไปแล้ว วิญญาณนิพพานนะครับวิญญาณนิพพานเพราะว่าเจออนิจจังเจอทุกขังเจออนัตตาเจอสุญญตาเข้า วิญญาณก็ทนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอนิจจังนี่ สลายวิญญาณทุกขังสลายวิญญาณอนัตตาสลายวิญญาณ สุญญตา สลายวิญญาณ เพราะความที่มัน เป็นธรรมชาติที่ ทุกข์นะครับความทุกข์นี่ถ้า เห็นจริงๆก็สลายได้ เมื่อวิญญาณนิพพานแล้ว ก็หมด นะครับหมดเรื่องเกิดเรื่องตาย หมดเรื่อง หมดราวหมดปัญหาหมดภาระ หมดเรื่องที่ต้องคิดว่าตายแล้วจะไปไหน นะมีชีวิตอยู่จะอยู่ยังไง นะครับวิญญาณไม่อยู่แล้ว ก็อยู่ ตามธรรมชาตินะครับ แล้วแต่ธาตุแล้วแต่ขันธ์แล้วแต่ เพราะว่าธาตุขันธ์นี้ก็อิงอาศัยธรรมชาติถ้าธรรมชาติให้มีอันเป็นไปนะครับก็คือ ไฟ น้ำ ลม อากาศมันสลายมันแยกกันนะครับเหตุปัจจัยหมด นะครับให้ต้องสลายก็แล้วแล้วไป แต่วิญญาณนั้นก็ จากไปก่อนแล้วเขาเรียกว่าวิญญาณนิพพาน นะครับวิญญาณไม่เล่ร่อน วิญญาณไม่อยู่กับที่แล้วไม่ไปไหนแล้ว เขาเรียกว่าวิญญาณดับแล้ว วิญญาณดับก็นิพพานนะครับวิญญาณนิพพาน วิญญาณนิพพานแล้วก็ ไม่มีอะไรให้ต้อง วุ่นวายทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเพราะวิญญาณนี่ชอบทำให้วุ่นวายทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ชอบไปผุดไปเกิดกับรูปบ้าง กับเวทนาบ้างกับสัญญากับสังขารบ้าง วิญญาณอาศัยเกิดอาศัยตายไม่จบไม่สิ้น เมื่อวิญญาณนิพพานแล้วก็ไม่ต้องไปเกิดกับรูปรูปก็เป็นสักว่ารูปไม่ต้องไปเกิดกับเวทนาเวทนาก็สักว่าเวทนา ไม่ต้องไปเกิดกับสัญญาสัญญาก็สักว่าสัญญาไม่ต้องไปเกิดกับสังขารก็สักว่าสังขาร แม้แต่วิญญาณเองก็ไม่ต้องเกิดต้องกัดไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับ ก็เรียกว่าวิญญาณนิพพาน วิญญาณนิพพานแล้ว ก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะต้องทำตัวยังไง นะครับจะต้องได้อะไรมีอะไรเป็นอะไรจะต้องเอาอะไร วิญญาณนิพพานแล้วนะครับ ไม่สร้างภพไม่สร้างชาติแล้วกับสิ้นภพสิ้นชาติขาดกันแล้ว วิญญาณนิพพานนะครับวิญญาณนิพพาน ทุกคนก็ต้องมี นิพพานนะครับเป็น ชีวิตประจำตัวของทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าวิญญาณนิพพานได้ก็ หมดเรื่องนะครับก็ว่างไป ดับไป เพราะว่าเวลาคลายแล้วเวลาหลุดพ้นแล้ว ดับแล้วนะครับ นิโรธแล้วดับแล้ว ก็นิพพานแล้วนะก็สุญญตาแล้ว นิพพานนะครับชื่อนี้เป็นชื่อที่ ดีมากนะครับ วิญญาณนิพพานนะครับวิญญาณก็ ดับเย็นไปแล้วนะครับดับเย็นไม่เล่าร้อน พอคนเราได้เล่าร้อน นะอยู่ไม่เป็นสุข นะครับขึ้นเหนือล่องใต้ไปมา หาสู่ นะครับก็ไปหากรรมนั่นแหละไปหากรรมไปหากิเลสหาวิบาก นะครับไปหาภพชาติ หาไปหามาก็วนที่เดิมนะครับ กลับมาพบรูปภพอรูปภพบ้าง เวียนว่ายตายเกิดจนน่าเบื่อนะครับจนรู้แจ้งความจริงว่ามันไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเราในที่ไหนในภพไหนในภูมิไหน เพียงแต่ว่า ความหลงความไม่รู้อวิชชา นะครับสร้างมาให้ หมกมุ่นกับวิญญาณนะครับ เพราะมี นิวรณ์ครอบงำบ้าง นะครับ มีทุจริตบ้าง กับมีราคะโทสะบ้าง มีความยินดีพอใจเพลิดเพลินในวิญญาณ นะครับในเวทนาสัญญาสังขารยาวไป ทีนี้เมื่อหมดนะครับเรียกหมดอะไรละหมดอะไรกับอะไรใน การยินดีพอใจเพลิดเพลิน ในรูปธาตุนามธาตุในรูปขันธ์นามขันธ์ในอายตนะ เบื่อที่จะผัสสะ เบื่อที่จะเวทนา เบื่อที่จะตัณหาเบื่อที่จะแสวงหา เบื่อที่จะต้อง รักษาเบื่อที่จะต้องอะไรกับอะไรนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันเริ่มต้นเป็นทุกข์หมดทุกข์ตั้งแต่มี วิญญาณแล้วนะครับ เพราะวิญญาณเกิดก็ทุกข์เกิดนะครับวิญญาณเกิดดับเกิดดับทุกข์เกิดดับไม่จบไม่สิ้น ก็ เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิด เบื่อหน่ายสลัดสละละคลายทิ้ง นะครับ รู้แจ้งตามความเป็นจริงก็วิชาวิมุตติหลุดพ้น นะครับเป็นนิโรธเป็นสุญญตาเป็นนิพพาน นะครับ วิญญาณนิพพานดีๆกันทุกท่านทุกคน วิญญาณนิพพานก็ทางตาก็เย็นนะครับเพราะวิญญาณไม่เกิด วิญญาณไม่เกิด ดับทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ วิญญาณไม่เกิดดับ มีแต่ธรรมชาตินะครับ ของสติปัญญา นะครับสมาธิศรัทธาความเพียร มีแต่ธรรมชาติที่ว่างๆโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆ นะครับ ใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับไม่อะไรกับอะไร ไม่ต้องตั้งเอากับอะไรไม่ต้องจดจ่อจดจ้อง ที่จะต้อง สรรหา วางแผนเตรียมการ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อวิญญาณไม่ไปเกาะ นะไม่ไปเกาะ ไม่ไปจับไปจองไปยึดไปถือ ในดินน้ำลมไฟอากาศในสัตว์บุคคลวัตถุธาตุต่างๆก็ว่างอยู่แล้วนะครับ ว่างอยู่แล้ว ว่างอยู่แล้วมันดับอยู่แล้วมันคลายอยู่แล้วมันไม่ยึดกันอยู่แล้ว ทุกอย่างมันแล้วแล้วไปทุกๆวันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องอะไรกับอะไร ก็วิญญาณนิพพานนะครับวิญญาณนิพพานดีๆกันทุกท่านทุกคน วิญญาณนิพพานแล้วหมดนะครับหมด หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ นะครับใครอยากสดชื่นตื่นเบิกบานกระปี้กระเป๋าก็วิญญาณนิพพานนะครับ จะได้ไม่เร่าร้อนนะครับไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียดไม่วิตกนะครับ วิญญาณนิพพานแล้วก็ไม่ต้องราคะจริตโทสะจริตโมหะจริต ไม่ต้องวิตกจริตนะครับ วิญญาณนิพพานนะครับไม่ต้องคอยห่วงคอยหวงคอยรู้คอยดูคอยเห็นนะคอยดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส ไม่ห่วงในสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพราะว่าวิญญาณนิพพานอยู่แล้วนะครับ วิญญาณนิพพานแล้วก็หมดห่วงนะครับตัดห่วง เพราะวิญญาณเนี่ยชอบห่วง ห่วงจะได้จะมีจะเป็นนะผลสุดท้ายก็ อนิจจังนะครับ วิญญาณนิพพานดีๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมีศิษย์อาจารย์ จะได้ไม่ต้องมี อาจารย์ศิษย์นะครับหมายความว่าไม่ต้องมี เพื่อนสอง เพื่อนหนึ่งก็ไม่มีนะครับเป็นศูนย์ไม่มีอะไรกับอะไรไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่ใช่อะไรกับอะไรนะครับ วิญญาณนิพพานแล้วสมมุติก็เป็นสมมุติวิมุตติก็เป็นวิมุตติ นะครับโลกก็เป็นโลกธรรมก็เป็นธรรม ธรรมชาติก็เป็นอย่างที่มันเป็น นะครับโลกก็เปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย ธรรมก็เป็นธรรมอยู่วันยังค่ำ นะครับ วิญญาณนิพพาน นะครับเป็นวิญญาณนิพพานถ้าวิญญาณไม่นิพพานก็ ลำบากนะครับลำบากชีวิตจะลำบาก เพราะว่ามันมีเรื่องกามเรื่องเกียรติเรื่องกินสมหวังผิดหวังสุขทุกข์ ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดียินร้าย วอกแวกหวั่นไหววุ่นวาย มีเรื่องให้คิดให้พูดให้ทำเพราะวิญญาณตัวเดียว สร้างตัณหาสร้างปัญหา สร้างภาระ สร้างเวรสร้างกรรม เราก็ตัดเลยนะครับ วิญญาณนิพพานไปเลยนะครับ วิญญาณนิพพานไม่ต้องใช้วิญญาณนะครับไม่ต้องใช้วิญญาณ ชีวิตแต่ละวันนะครับอยู่ด้วยสติ อยู่ด้วยปัญญาอยู่ด้วยศรัทธาอยู่ด้วยความเพียร ความขยันความอดทน นะครับอยู่ด้วยสมาธิความตั้งมั่น อ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมนะครับ ก็ไม่ต้องทุกข์โศกอะไรไม่ต้องมีวิญญาณก็ได้นะครับ